นิดนะคะ นิดรู้จักโค้ชอ้วนได้อย่างไรนะคะ นิดรู้จักโค้ชอ้วนจากคอร์สเรียนไลฟ์ระเบิดตัวตนเป็นคนออนไลน์รุ่นที่ สิบห้า นะคะ ซึ่งในตอนนั้นนะคะได้เห็นโค้ชอ้วนนะคะจากการไลฟ์สดนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ คือเห็นโค้ชอ้วนนะคะคือไลฟ์สดได้แบบเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ แล้วก็ไลฟ์แบบเป็นตัวตัวตนของตัวเองอะค่ะ แล้วก็เรามาเรียนในครั้งนั้นเนาะเรายังแบบไม่กล้าที่จะไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยยึดโค้ชอ้วนเป็นแบบอย่างนะคะ แล้วก็มาอีกคอร์สหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคอร์ส จิตใต้สำนึกเชิงลึกนะคะ ซึ่งคอร์สนี้ค่ะได้แบบได้เห็นโค้ชอ้วนจริงๆอะค่ะก็คือแบบโค้ชอ้วนนะคะเป็นคนที่มีองค์ความรู้เยอะมากเลยนะคะ คือถ่ายทอดออกมาได้อย่างชัดเจน แล้วก็เวลาผู้รักการเรียนรู้อะค่ะสงสัยหรือมีข้อสอบถามอะค่ะโค้ชอ้วนก็จะสามารถตอบได้แบบชัดเจนนะคะ คือแบบชื่นชมเลยนะคะโค้ชอ้วนแบบยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะนิดเองนะคะก็ได้นำความรู้ที่ทางครูทีมอาจารย์ ทีมโค้ชนะคะได้สอนนะคะมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ